สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะ มาให้ดูงานที่ลูกค้า เอามาให้ทำ ที่แรกก็จะตัดกระโปรง ก็มีลูกค้าเอางานแบบนี้มาให้ทำนะคะ ไซส์ก็เป็นกางเกงไซส์ S ชุดไซส์ S แต่ว่าก็ยังใส่ไม่ได้ แล้วก็สั่งมา สั่งจาก ตามเพจต่างๆ ตามร้านที่เขาขาย ตามเพจใส่ไม่ได้ก็ต้องเอามาทำใหม่ก็แก้ไขใหม่ ส่วนตัวนี้ก็เล็กอยู่แล้ว แต่ก็ต้องทำให้เอวเล็กลงไปอีกนะคะ เราจะแก้ยังไง มาดูนะคะ ใครทำงานแบบนี้งานจะเยอะมาก นะคะ ตัวนี้ก็จะแก้เอวเข้าข้างละหนึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้ว แต่รวมแล้วก็เป็นหนึ่งนิ้วสองข้าง นะคะ สองข้างก็เป็นสองนิ้ว จากเอวยี่สิบ หกก็จะเหลือยี่สิบสี่นิ้ว เสื้อก็เหมือนกัน ดูนะคะ เสื้อ เสื้อก็น่ารัก แต่ก็ใส่ไม่ได้ หลายตัว เอาแบบมาให้ดูนะคะ เราจะซ่อมยังไง อย่างตัวนี้ ตัวนี้จะต้องแก้ตั้งแต่อกหน้า นะคะ แก้อกหน้า ครึ่งนิ้วก็เป็นนิ้วหนึ่ง ครึ่งนิ้วเป็นนิ้วหนึ่ง ข้างล่างหนึ่งสี่ เราก็จะต้องแกะชาย เพราะเสื้อตัวนี้มี มีซับใน เราจะต้องแกะชายออก แกะชายออกแล้วก็เย็บเข้า เย็บเข้าตั้งแต่บนลงมา จนถึงชายเสื้อ แล้วก็มาเก็บพับชายเสื้อเหมือนเดิม อันนี้อธิบายให้ฟังนะคะ เราจะตัดกระโปรง ก็ไม่ได้ตัดชุดนี้ ชุดนี้ก็เหมือนกัน นี่เป็นกางเกงจ้ำ ตัวนี้ก็ซ่อมเยอะ เห็นไหมแบบสวยๆทั้งนั้นเลย แต่เวลาใส่แล้วใส่ไม่ได้ ตัวนี้ก็แก้ แก้ทั้งตัวเลย เข้าข้างละสองนิ้ว ถึงชายกางเกง ถึงชายกางเกงเลย แล้วก็แบบสีสวยๆ อย่างตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น ดอกสีส้ม เป็นจ้ำเหมือนกัน จ้ำเอวรูด เป็นกระโปรงที่น่ารัก แต่ก็ใส่ไม่ได้นะคะ ก็ต้องเอาเข้า เอาเข้าเยอะตัวใหญ่ เนี่ยดูก็เย็บมานะคะ ยังไม่ได้ใส่เลย แตกแล้ว เป็นเสื้อผ้าที่ ที่ยังไม่ได้ใส่ หรืออาจจะมีการเย็บเข้าแล้ว แต่ก็ยังใส่ไม่ได้เนี่ยเราก็ทำ นะคะ ทำแล้วก็ยังใส่ไม่ได้ ต้องมาเอาเข้า สีสวยๆน่ารัก งานแบบนี้จะเยอะมาก ถ้าใครนะคะที่อยู่บ้าน อาจจะ ไม่มีอะไรทำ ก็ลองรับทำแบบนี้นะคะ เป็นงานที่ทำไม่ยาก และจะมีวิธีบอกแต่ละตัวนะคะ อันนี้ให้ให้ดูว่า แบบงานแบบนี้จะเยอะ จะเยอะมากนะคะ ชุดนี้นะคะเราก็จะเอาเข้าข้างละสองนิ้ว สองนิ้ว เอวสองนิ้ว สะโพกครึ่งนิ้ว เราก็แล้วก็สายขึ้นสองนิ้ว เอาสายขึ้นสองนิ้วเราก็จะเลาะตรงนี้นะคะ เลาะตรงนี้ออก ตรงนี้เขาอาจจะ จะเย็บตลบ เห็นไหมคะ เย็บตลบลงไป เราก็จริงๆชุดนี้ไม่ต้องเวลาเราซ่อมอะเราไม่ต้องตลบก็ได้เราก็เย็บเข้าไปเลย หนึ่งนิ้ว ก็ได้ แต่ถ้าเราไม่เย็บตลบ เราก็ต้องเลาะ เลาะเอว เลาะเอวออกนะคะแล้วเราก็เย็บให้เหมือนของเขาเลยก็ได้ นะคะอันนี้เดี๋ยว เราก็จะเลาะเอวออกแบบนี้ เห็นไหมคะเราก็ทำเหมือนของเขาแต่ถ้าทำง่ายๆก็อย่างเมื่อกี้นี้ ก็คือลูกค้าก็ไม่ซีเรียสหรอกเพราะเป็นงานซ่อม แต่ถ้าเราจะทำให้เนียบเราก็ทำแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะเย็บ เอวเข้า ด้านล่างด้านบนเราก็เอาสายเข้า นะคะ เขาก็จะมีแบบนี้ นะคะเดี๋ยวเอาสายเข้าก่อนเนาะ อันนี้ เอาสายเข้าแล้วก็เลาะด้านบนนี้ออก นิดหน่อย จะได้เย็บง่ายๆ เราก็ล้วงสาย สายด้านหน้า พอด้านหลังก็จะเย็บปิด เอาด้านหลังดีกว่าจะได้ไม่ ขี้เหร่มาก แล้วก็เลาะตรงสายนี้ออก นะคะ ทำเหมือนกันสองข้าง เลาะสายออกแล้วเดี๋ยวดึงสายขึ้นมา ดึงสายขึ้นมาสองนิ้ว เห็นไหมคะทำไม่ยาก สายขึ้นมาสองนิ้วเดี๋ยวเราก็เย็บติดลงไป เหมือนเดิม สองนิ้ว เราก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้ เข็มหมุดกัดไว้ แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปเย็บแล้วเราก็ไปเลาะอีกข้างหนึ่ง นะคะ